ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ชาวลัคนาราศีพิจิกมาแล้วครับ นะลัคนาราศีพิจิกกับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า สัปดาห์ที่ดาวพุธได้ย้ายมาเล็งลัคนาราศีพิจิก ไปอยู่กับดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนการงานเท่ากับว่าดาวอาทิตย์เจ้าเรือนการงานไปอยู่ร่วมกับดาวพุธซึ่งมาจากเรือนมรณะและเรือนลาภะ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ก็เป็นว่าอย่างนี้ละกันนะครับว่าสรุปง่ายๆว่าเป็นสัปดาห์ที่คุณจะมีการติดต่องานอะไรบางอย่าง ที่มันจะเกี่ยวข้องและสัมพันธ์ไปถึงอนาคตในเรื่องของงานของคุณ อย่างหนึ่งที่ซินแสหมิงมองเห็นตรงนี้ผมถือว่าดาวพุธที่มาจากเรือนลาภะและเรือนมรณะนั้น ไปร่วมกับดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการงานแล้วเล็งลัคนาราศีพิจิกนั้นใครที่เป็นชาวพิจิกและทำงานที่ต้องติดต่อประสานงานทางไกลหรือต่างประเทศนะ น่าจะมีอะไรที่ดีๆเข้ามานะครับน่าจะมีอะไรที่ดีๆเข้ามาแล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนของคุณนั้นก็ยังคงตีโกณร่วมธาตุน้ำกับลัคนาราศีพิจิกอยู่กับดาวพฤหัสซึ่งเป็นคู่สมพล สรุปใจความตรงนี้ก็ถือได้ว่าชาวลัคนาราศีพิจิก คุณจะมีนะครับการติดต่อประสานงานที่ดีๆในเรื่องของงานเข้ามาในสัปดาห์หน้านี้ วันจันทร์เป็นวันที่ดีนะครับสัปดาห์หน้าก็คือ6มิถุนาถึง12มิถุนา วันจันทร์เป็นวันที่ดีมีความแฮปปี้นะครับวันอังคารเราอาจจะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงๆอยู่บ้างนะมันมีเรื่องที่ทำให้เราเอง ต้องลุ้นกับมันนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการติดต่อประสานงานต่างๆวันพุธวันพฤหัส2วันนี้ให้ระมัดระวังปากเสียง กับคนรักคู่ครองอย่าอารมณ์ร้อนอย่าใจร้อนวัน พุธและวันพฤหัสนะครับระวังปากเสียงเกี่ยวคนรักคู่ครองพอมาวันศุกร์และวันเสาร์2วันนี้กลับแฮปปี้ขึ้น สบายใจขึ้นมีสิ่งดีๆเข้ามาทำให้คุณมีความรู้สึกสบายใจแล้วก็ขยับดีไปจนถึงวันอาทิตย์ ฉะนั้นสัปดาห์หน้าถ้าถามซินแสหมิงนะว่าของพิจิกเฮ้ยว่ามันมีวันอะไรที่ดีบ้างตอบได้ง่ายที่สุดคือวันจันทร์วันหนึ่งแล้วก็เว้นไปเลย3วันจะมาขยับดีอีกครั้งหนึ่งคือศุกร์ เสาร์แล้วก็อาทิตย์ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วชาวพิจิกนะครับผมสรุปให้อีกครั้งหนึ่งว่าสัปดาห์หน้านะ ไม่ดีอยู่2วันคือพุธพฤหัส ระวังปากเสียงกับคนรักคู่ครองอาจจะมีเรื่องจุกจิกและหงุดหงิดเข้ามาได้นอกนั้นแล้วถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ส่วนเรื่องความรักจริงๆแล้วสำหรับคนที่ยังโสดอยู่นั้นเป็นไปได้ว่าจะไปเจอใครคนหนึ่งที่มาชอบพอกันแล้ว แม่งนอกจากไม่ได้นำความสบายใจมาให้เราแล้วมันมาจีบเรามาชอบเรา ไม่ว่าคุณจะเป็นพิจิกเพศหญิงหรือเพศชายนะกลับทำให้เรารู้สึกไม่ได้ยินดีหรอกรู้สึกปวดหัวรู้สึกรำคาญเพราะดาวเจ้าเรือนความรักมันโคจรอยู่ในเรือนอะไรล่ะเรือนอาริ ไปอยู่กับดาวราหูไม่แน่อาจจะไปเจอคนที่แม่งพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง ติงตองเพี้ยนเพี้ยนทำให้เราหงุดหงิดก็ได้นะชาวพิจิกก็ไปดูเอานะโชคดี
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี